ข่าวช็อกเมื่อมีราชกิจจานุเบกษาประกาศให้ร้อยเอกธรรมนัสพ้นจากตำแหน่งในคณะรัฐมนตรี
ช่องวังหลวง
และพระราชอำนาจของรัชกาลที่สิบทางการเมืองวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่าตามที่ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีตามประกาศลงวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองแล้วและแต่งตั้งรัฐมนตรีเพื่อบริหารราชการแผ่นดินตามประกาศลงวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองและประกาศครั้งสุดท้ายลงวันที่ยี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองนั้นบัดนี้นายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลว่าสมควรให้รัฐมนตรีบางคนพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีเพื่อความเหมาะสมและบังเกิดประโยชน์แก่ราชการอาศัยอำนาจตามความในมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ช่องวังหลวง
จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รัฐมนตรีดังต่อไปนี้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี หนึ่ง ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สอง นางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นปีที่หกในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยมาตราหนึ่งเจ็ดหนึ่งของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนั้นได้ระบุว่าพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำหากเปรียบเทียบกับประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนหน้านี้กรณีรัฐมนตรีขอลาออกจากตำแหน่งทั้งนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ที่ลาออกจากรองนายกนายอุตตมะ สาวนายนที่ลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานรวมถึงการลาออกจากรัฐมนตรีคนอื่นๆโดยเนื้อหาในการประกาศจะไม่เหมือนกับของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและนางนฤมลโดยรัฐมนตรีที่ลาออกก่อนหน้านี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วงเล็บสอง ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเมื่อลาออกแต่กรณีของร้อยเอกธรรมนัสและนางนฤมลออกตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่ง โดยระบุว่าพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจ ในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีตามที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำค่ะ โดยไม่กี่นาทีก่อนประกาศปลดสองรัฐมนตรีจะถูกเผยแพร่อย่างเป็นทางการ
ช่องวังหลวง
ร้อยเอกธรรมนัสก็ได้เปิดการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่รัฐสภาเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยระบุว่าได้ส่งหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรและสหกรณ์ภายหลังปรึกษาครอบครัว ซึ่งเดิมตั้งใจว่าจะยื่นจดหมายตั้งแต่เมื่อวานนี้หรือ แปด กันยายน แต่ฝ่ายเลขานุการของตนนั้นเข้าใจผิดจึงเพิ่งยื่นจดหมายไปวันนี้ก็คือ เก้า กันยายนนะคะ แต่ถึงกระนั้นค่ะนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายก็ได้ยุติข้อสงสัยเกี่ยวกับการพ้นจากตำแหน่งของสองรัฐมนตรี โดยระบุว่าเป็นการปลดออกจากตำแหน่งค่ะ เนื่องจากในตัวของพระบรมราชโองการได้มีการอ้างรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่ง บัญญัติไว้ว่าพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี โดยที่นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำค่ะ ซึ่งวันที่มีผลบังคับจริง
ช่องวังหลวง
คือวันที่ระบุในพระบรมราชโองการ ซึ่งนั่นก็หมายถึงตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วค่ะ อย่างไรก็ตามส่วนตัวเพิ่งทราบข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสได้แถลงข่าวว่าทำจดหมายลาออก ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจดหมายฉบับนั้นระบุวันที่เท่าไหร่ แต่สิ่งที่เป็นทางการคือให้ยึดตามในพระบรมราชโองการค่ะ
ช่องวังหลวง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของด่วนที่สุดรัชกาลที่สิบ ทรงปลดธรรมนัส ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดติดตาม